เอกองค์พระฉัตรแก้วนครินทร์ ภูมิพลนรบดินทร์ร่มเกล้า ดุจศูนย์ส่องธรณินทร์สว่างทั่วสยามแฮ พระเกียรติก้องอะคล้าวทั่วแคว้นแดนสกล นานาประเทศล้วนเทิดคุณ พระราชดำริหนุนชาติให้ วิกฤตล่วงเป็นคุณโอกาส ถวายพระเกียรติเกริกไท้แซ่ซ้องสดุดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าผู้ผลิตรายการ Happy Morning
Happy Morning เป็นรายการทั่วไป
เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัยค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Morning ค่ะ
Happy Morning ค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ไม่เจอเราสองคนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคิดถึงเรากันหรือเปล่าคะ
อุ้ยถ้าคิดถึงนะคะ เรามีเรื่องราว happy มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเพียบเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปชมไฮไลท์กันเลยค่ะ นี่นะเราต้องควรทานอาหารเช้า เพื่อให้ร่างกายของเรารับพลังงานแล้วก็สารอาหาร
อืม
เวลาเรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยแปลว่ามันคงจะแย่มาทั้งทุกชั้นแล้วนะคะ
โอ้ นั่นน่ะสิ
อร่อยสมคำล่ำลือ
เลิศมาก
เนาะ
ช่วง Happy Secret
สวัสดีจ้า
จ้า
โอ้ตายแล้วอะไรเนี่ยมาแต่เช้าใช่นะ ทานอะไรมาหรือยัง
อืม ยังว่าจะทานเที่ยงไปเลย
โอ้ยอะไรกันไม่ได้นะคุณเช้าแบบนี้นี่นะ
<laughs> ไม่ได้นะ
เราต้องควรทานอาหารเช้า เพื่อให้ร่างกายของเรารับพลังงานแล้วก็สารอาหาร
อืม
ตายแล้วยิ่งท้องๆแบบนี้ทำงานหนักแบบนี้ด้วยนะจำเป็นต้องทานเลยแหละ
แต่ว่ามันเช้ามันหาอะไรทานยากอะคุณเมย์
โอ้ ยแต่ละโอจ้ะอันนี้อ่ะหากคุณต้องการทานอาหารเช้านะ ให้นึกถึงบ้านเพื่อนของเราเลย ซึ่งที่นี่นะเขามีเมนูอาหารเช้ามื้อเช้าที่หลากหลายมากๆ
ไหนมีอะไรบ้างไหนดูหน่อยสิโจ๊กเห็ดหอมหมูสับใช่ไหม แล้วก็มีอะไรอันเนี้ยแซนด์วิชอบร้อนแฮมชีส
แฮมชี สไม่หมดนะจ๊ะ ยังมีซาลาเปา
อืม
ติ่มซำแล้วก็มีเบเกอรี่นะจ๊ะโอ้ยเขามีมากมายหลากหลายขนาดนี้นะอะเช้านี้รับอะไรดีคะ
ค่ะ อืม โอ้ยละตายแล้วเลือกไม่ถูกเลยแต่ละอย่างเนี่ยเยอะๆทั้งนั้นเลยเนาะโอ้ยตายแล้วมีประโยชน์ด้วยอ่ะ
ใช่แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวทำงานอยู่เป็นลมไปตายแล้ว ไม่ได้ต้องทานนะคุณ
อืมโอเคเลยแต่ก่อนที่จะทานนะคะเดี๋ยวส่งคุณผู้ชมเนี่ยไปดูเคล็ดลับดีๆกับน้องพิตต้ากันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Simple Trip by Isuzu
สวัสดีค่ะ พบกับช่วง Simple Tips by Isuzu วันนี้กับพิตต้านะคะ และคำถามเกี่ยวกับรถยนต์วันนี้นะคะ มาจากคุณปูค่ะที่ถามว่า ถ้าเรานำน้ำดื่มให้เจ้าหน้าที่ดื่มขณะปฏิบัติหน้าที่จะได้หรือเปล่า เพราะบางทีรถติดอากาศร้อนน่าเห็นใจค่ะ
ที่เราไปเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับยืนโบกรถตามสี่แยกต่างๆนี่นะครับอย่างน้อยๆเลยนะฮะประมาณ2ชั่วโมงขึ้นไปพอรถคลี่คลายแล้วถึงจะออกจากจุดนั้นได้กรณีเอาน้ำดื่มไปให้นะครับเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องน้ำใจนะครับไม่มีความผิดหรอกนะครับการที่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็ขอขอบพระคุณท่านผู้มีน้ำใจทุกท่านที่มอบน้ำใจให้กับตำรวจครับ
เอาละค่ะ และนั่นก็คือคำตอบนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์นะคะ สามารถส่งมาได้เลยตามที่อยู่ด้านล่างนี้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยรุ่นพิเศษ New 7 Choice Your Way Your Choice
แหมคุณหมอมาทั้งทีวันนี้อยากให้คุณหมอเนี่ยแนะนำเรื่องการดูแลผิวพรรณดีกว่านะคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายต้องดูแลผิวพรรณยังไงบ้างค่ะ
ถึงบางทีเราดูแลดีอย่างนี้เนี่ยอายุเราเนี่ยนาฬิกามันไม่หยุด
ใช่
ช่วง Happy Time
ช่วง Happy Time ค่ะวันนี้เอาใจคนรักสวยรักงามกันหน่อยนะคะคุณเมย์
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องผิวพรรณเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิงอย่างเราเนี่ยโอ๊ยผิวพรรณเนี่ยจะต้องดีเปี้ยเปี้ยเป๊ะอย่างนี้เลย
ถูก ใช่แล้วค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาแนะนำกันเลยดีกว่านะคะแพทย์หญิงสุธาสินีปิ่นปราณีนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ความงามและผิวพรรณและยังเป็น CEO ของ La Glass Clinic ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโหเจอคุณหมออีกแล้วนะคะ
ใช่
แหมคุณหมอมาทั้งทีวันนี้อยากให้คุณหมอเนี่ยแนะนำเรื่องการดูแลผิวพรรณดีกว่านะคะคุณผู้หญิงคุณผู้ชายต้องดูแลผิวพรรณยังไงบ้างค่ะ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอดื่มน้ำสะอาดทานอาหารครบหมู่
ค่ะ <laughs>
หลีกเลี่ยงแสงแดดอันนี้คือเบสิกแต่ว่าถึงบางทีเราดูแลดีอย่างนี้เนี่ยอายุเราเนี่ยนาฬิกามันไม่หยุดเพราะฉะนั้นเราก็จะมีอายุมากขึ้นมันก็จะมีความเสื่อมของเซลล์พออายุมากขึ้นเนี่ยปัญหาหลักคือเรื่องของความหย่อนเพราะฉะนั้นเวลาหย่อนเนี่ยชั้นล่างสุดจะเป็นชั้นกล้ามเนื้อนะคะชั้นบนสุดก็จะเป็นชั้น
ใช่ อืม ค่ะ
หนังกำพร้านะคะ
ค่ะ
เวลามันหย่อนเนี่ยโครงสร้างมันจะหย่อนไล่ขึ้นมาจากข้างล่างยันข้างบนเลย
อ๋อ
นะคะตั้งแต่ชั้นกล้ามเนื้อยันขึ้นไปถึง
คือข้างในก่อนเลยเหรอคะ
ข้างในก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยแปลว่ามันคงจะแย่มาทั้งทุกชั้น
อ๋อ
โอ้โ
แล้วนะคะ
นั่นน่ะส
ห
เพิราะฉะนั้นเนี่ยDeep Sea Ultra Lift เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาของสหรัฐนะในเรื่องของการยกกระชับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เรื่องของการยกคิ้วนะคะ
อืม
ค่ะ
หลักการก็คือเป็นคลื่นอัลตราซาวด์เป็น dot
ค่ะ
อืม
เล็กๆๆยิงผ่านผิวนะคะลงไปก็ในชั้น SMAS คือชั้นกล้ามเนื้อซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของผิวเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเหมือนกับการไปเย็บโครงสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเพราะฉะนั้นผลที่ได้ก็คือ หน้าก็จะตึงขึ้นนะคะ
ตึง อืม
เหนียงตรงนี้ก็จะถูกดึงตึงขึ้นแนวคางนี่ก็จะชัดเจนขึ้นคิ้วที่ตกเนี่ยก็จะยกขึ้นได้สัก 2-3 มิลเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ตาดูโตขึ้น
อืมเออ
อ๋อ
นะคะริ้วรอยเล็กๆช่วยได้นะคะแล้วข้อสำคัญที่หมอชอบคือ
เออ
ไม่มีแผล
อืม
ไม่มีรอยสมัยก่อนคุณโอได้ยิน
อืม
Thermage Thermage ก็จะเก็บอยู่แต่ข้างบนคือ
ค่ะ
อืม
ประมาณ 2 มิล
ค่ะ
อืม
ก็จะเก็บรายละเอียดข้างบนแต่ไม่ได้ลึกเท่า
โอ
ถึงกล้ามเนื้ออืม
อัลต้ราซาวใช่ค่ะ คือ Thermage นี่คือ RF ซึ่งเรายิงไปข้างบน
ค่ะ
เออ
RF ก็จะลงไปข้างล่างถูกไหมคะแต่ว่าเนื่องจากมันผ่านผิวข้างบน
ลงข้างล่างอืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะคาดเดาไม่ได้ว่าพลังงานลงไปเท่าไหร่ไปถึงชั้นไหน
อืม
แต่ว่า
อืม
ปัจจุบันเนี่ยมีเครื่อง Prime Lift Prime Lift ก็จะเจ๋งกว่าอีกก็คือแทนที่
ค่ะ
RF จะปล่อยจากข้างบน
ค่ะ
Prime Lift ก็จะปล่อย RF ผ่านเข็ม ข้อดีก็คือมันจะปล่อยคลื่นวิทยุได้
อื ม
ค่อนข้างแม่น
ค่ะ
ตรงจุด
แต่เครื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราพูดแต่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายทำได้ด้วยไหมคะ
อืม อืม
คุณผู้ชายเดี๋ยวนี้ทำเยอะนะคะคุณผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็ทำเยอะเพ
ค่ะ
<chuckles>
ราะว่าต้องเรียนว่า มันไม่ใช่เรื่องสวยๆงามๆบางทีมันเป็นเรื่องของบุคลิกภาพ
อะฮะ ใช่ๆ
ค่ะ
นะคะ เช่นหน้าหย่อนตาตกอย่างเงี้ย
โหงวเฮ้ง
อ
ใช่ไหมคะโง่
เนาะ
ืม
เฮงเราก็ต้องดึงยกกระชับให้หน้ามันขึ้น
อืม
คิ้วมันยก แล้วก็เครื่องทุกเครื่องเนี่ยต้องเรียนว่า
ค่ะ
ต้องผ่าน FDA คือองค์การอาหารและยา
อ
อื
ื
แปลว่า
ม
ม
มีความปลอดภัย
ใช่
ค่ะ
ถูกไหมคะ มีการศึกษามาเยอะแล้วว่าปลอดภัยและได้ผล
เนาะ
ถ้าอย่างนั้นให้คุณหมอฝากดีกว่าค่ะเกี่ยวกับการดูแลผิวพรรณของคุณผู้ชมแล้วก็ฝากด้วยว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากจะไปหาคุณหมอได้ที่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมันมี preventive medicine นะคะ คือเหมือนกับเรื่องสุขภาพเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะไปเจาะเลือดตรวจดูก่อนว่า เรามีอะไรผิดปกติไหมเราก็จะดูแลตัวเอง
อืมค่ะ
ค่ะ
ก่อนสำหรับเรื่องของการดูแลผิวพรรณเหมือนกัน เราก็ควรจะ
อืม
ดูแลตั้งแต่มันยังไม่ไปอย่างคุณโอ
ใช
อืม
คุณเมย์ยังสาวอ่ยู่เนี่ยตอนนี้ยังสวยเป๊ะอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ก็ควรจะไปดูแลบ้าง
อืม
ค่ะ
ตามอายุ
ใช่
อืม
นะคะ อย่างเช่น
ๆๆๆ
ค่ะ
อย่างเงี้ย ทำ Deep Sea Ultra Lift ก็จะเหมาะ เพราะว่าไม่มีแผลแล้วก็
อืม
เออ
เย็บข้างล่างขึ้นมานะคะโครงสร้างผิวข้างบนยังโอเคเราก็ไม่ต้องไป
เออ
อ๋อ
เออ
ยุ่งกับเขา
อ
ค่ะ
แต่ถ้าอายุขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเราก็อาจจะต้องขยับมาเป็นตัวที่จะช่วยดูแลผิวด้านบนด้วย
ืม
อืม
อืม
นะคะแล้วพวกหัตถการพวกนี้ข้อดีคือ
ใช่
ทำครั้งเดียวแล้วอยู่ได้นาน
อืม ค่ะ
เออตรงนี้ละเด็ด
นะคะมันไม่เหมือนเลเซอร์ Reju บางอย่างต้องทำทุก
อื ม
2 อาทิตย์
อืมอื
ทุก 3 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรา
มๆๆๆ ค่ะ
อืม
ดูแลเป็น basic อย่างเงี้ยร่วมกับออกกำลัง
ตามอายุ
ค่ะ
กายนะคะ
ค่ะ
โยคะนะคะ ดื่มน้ำสะอาด แล้วก็ทานอาหารให้ครบหมู่
อืม
ใช
นะคะ
่
อืม
ไม่เที่ยวดึก
ค่ะ
เหล้าบุหรี่อะไรอย่างเงี้
<chuckles> อี
ค่ะ
ยอันนี้คือ basic นะคะ
อืม ค่ะแล้วถ้าเรามีคำถามนะคะถ้าอยากจะถามคุณหมอเราโทรไปได้ที่ไหน
อืม
โทรไปได้ที่
บ้างคะ
call center 1754 นะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์นะคะ www.laglassclinic.com
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอบ้างเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้นะคะความสวยความงามเต็มที่แล้วค่ะช่วงหน้าจะไปทานอะไรชมกันในช่วง Happy Variety ค่ะ
แนะนำเลยค่ะดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ เป็นรวมมิตรหอยผัดพริกเผาค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีหอยหลากหลายชนิด 5-6 อย่าง
ช่วง Happy Variety
Happy Variety ในวันนี้นะคะ เมย์และโอจะพาคุณผู้ชมไปทานร้านอาหารที่แบบว่ารสเด็ดแล้วก็ดังด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาเพิ่มรูปแบบคือขึ้นห้างสรรพสินค้ามากขึ้นนะคะ
เฉลยกันเลยดีกว่านั่นคือร้านหัวปลาช่องนนทรีจูเนียร์สาขาเมกะบางนานั่นเองและตอนนี้นะคะเขาเตรียมอาหารให้เราไว้พร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
So come on, spin me around now. I don't wanna go home. 'Cause when you hold me like this, you know my heart skips a beat. I know I should, but I can't leave it alone.
เพียบเต็มโต๊ะเลยนะคะ และตอนนี้เราสองคนนะคะ ก็นั่งอยู่แล้วนะคะ กับคุณปาริชาติลิมรัตนการ หรือผู้จัดการฝ่ายการตลาดและจัดซื้อคุณปลาร้านหูปลาช่องนนทรีจูเนียร์นั่นเอง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอ้โห
อาหารเยอะจริงๆ อย่างนั้นมาถามความพิเศษดีกว่านะคะว่าร้านหัวปลาช่องนนทรีจูเนียร์เนี่ยต่างกับร้านหัวปลาช่องนนทรียังไง
นะ ค่ะ อืม
คือคุณพ่อคุณแม่คุณกิตกับคุณแป๋วเนี่ยเป็นคนก่อตั้ง ซึ่งเมื่อก่อนเป็นเพิงธรรมดาโดยที่ยังไม่มีชื่อร้าน
อืมเห็นแล้วใช่
ก็แล้วคือเหมือนกับลูกค้าพอมาทานข้าวก็พูดคุยกันเองว่าเอ้ยนัดเจอที่
หัวปลา
ช่องนนทรีแล้วมันก็กลายเป็นเราขายหัวปลาก็กลายเป็นหัวปลาช่องนนทรีมันมาจากตรงนั้น ก็เลยกลายเป็นว่ารุ่นลูกเข้ามาช่วย มันก็เลยกลายเป็นจูเนียร์ค่ะ
แต่ว่าเข้าห้างให้สะดวกขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะต้องตกแต่งสไตล์ไหนล่ะคะของร้านคอนเซ็ปต์
ถ้าสังเกตเราจะพยายามวางโต๊ะที่ต่อกันได้
อ
เพราะว่าลูกืค้าจะเป็นครอบครัวมาซะ
ม
เยอะ
ส่วนใหญ่ หรือบางทีก็มาเป็นเพื่อนสังสรรค์กันแบบง่ายๆชิลๆ
ค่ะ สไตล์ของอาหารล่ะคะเป็นยังไง
ค่ะ
เป็นอาหารไทยตามสั่ง แต่เราจะเน้นไปทางซีฟู้ด
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูอาหารที่โต๊ะของเราดีกว่านะคะเพราะว่าเยอะมากทีเดียว
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ก็เริ่มจากนู่นเลยค่ะ
พระเอกก่อนเลย
พระเอกของเราเลยก็คือ
อืม
ต้มจืดปลาจีนค่ะ ของเราจะดังเป็นหม้อไฟก็คือจะมีทั้งต้มยำต้มจืดต้มบ๊วย แต่วันนี้ที่ปาเสนอมาก็คือเป็นต้มจืดค่ะ ด้านหน้าคุณโหยจะเป็นปอเปี๊ยะไส้เผือก
อืม
อันนี้เป็นต้นตำรับของอาม่าไส้เผือกปรุงรสกับพวกต้นหอม
ค่ะ
หมูสับพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ข้างในมันนุ่มออกมาตัวนี้ก็จะเป็นหมูร้องไห้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม
มันจะหมักด้วยพริกป่น
ค่ะ
น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะครบรสแล้วมันจะซีดซาดมากเลยมันก็เลยจะเป็นหมูร้อง้ไห้
โอ
อันนี้เป็นเนื้อปูผัดผงกะหรี่ค่ะแล้วทานกับข้าวหอมสวยๆข้าวสวยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหอมมาก
อ่า
โอ้
อันนี้ก็จะเป็นหอยเชลล์เผา
อืม
ซึ่งเราจะ
ไม่มีหมูด้วยปะ
ผสมกับหมูสับค่ะ
อืม
เพื่อเวลาเราย่างเนี่ย น้ำที่เราหมักหมูสับเนี่ยพอมันออกมาเนี่ยมันทำให้หอยเชลล์หวานยิ่งขึ้น
อ๋อเหรอ
มันจะกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออออกเป็นสูตรของเขา
ใช่
ก็ดีเนาะเออ
เนาะเพิ่งเคยเห็น
ค่ะ
ใช่
อ่า
ตัวนี้จะเป็นอาหารตัวใหม่ค่ะ สตอผัดกุ้งเราจะขึ้นเฉพาะบนห้าง
อื
ค่ะ อันนี้จะผัดเหมือนใต้นิดนึงเราใส่กะปิด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ
ใช่เพื่อให้กลมกล่อม อันนู้นจะเป็นรวมมิตรหอยผัดพริกเผาค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีหอยหลากหลายชนิด 5-6 อย่างก็คือจะหมุนไปเรื่อยๆ ก็คือแล้วแต่
แล้วแต่หอย
ว่า แล้วแต่ฤดูกาลแล้วแต่ฤดูกาลใช่
แล้วแต่หอยที่มา
เพราะว่าบางทีมันไม่ซ้ำกัน
โอเค
ถ้าเกิดอยากมาแนะนำหน่อยสิคะว่ามาที่ไหนสาขานี้แล้วมีกี่สาขาแล้วเปิดปิดกี่โมงคะ
ค่ะ สาขาเมกะบางนาเราจะอยู่หน้าไอเกียโซนฝั่งร้านอาหารด้านนอกค่ะ ก็จะเป็นชั้น 1 ชั้น 2 คือเข้ามาได้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
ไปที่ร้านสาขาไหนก็ได้ไม่จำกัดมันต้องเป็นเมกะบางนาอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็คือแจ้งว่าดู Happy Morning ก็จะได้รับส่วนลด 10% ค่าอาหารทันทีเลยค่ะ
ว้าวดีจังเ
เย
ภายใน 1 สัปดาห์
้
ลยวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะทานกันขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ถึงเวลาทานแล้วค่ะ
ชิมกันเลย
เริ่มจากอะไรดีคะคุณโอ
นี่ไงพระเอกหัวปลาหม้อไฟ
Think I'm pretty without any makeup on. You think I'm funny when I tell the punchline wrong. I know you.
ใช
ไห่นมาชิมหน่อยสิ
รสชาติบอกไงดีอะ เป็นต้มจืดที่แบบ น้ำหอมพริกไทย
ค่ะ
ทั้งๆที่เป็นต้มปลาแต่ก็ไม่คาวเลย
ค่ะต่อที่หมูร้องไห้แล้วกันค่ะ
อืม
แจ๊บอ่ะ
อืม เหมือนเขาราดซอสแบบราดน้ำจิ้มแจ่ว
อืม ใช่ใช่
เออแล้วย่างหมูนิ่มๆนะอร่อยดี
ใช่ ต่อกันที่นี่เลยค่ะปอเปี๊ยะไส้เผือกทอดค่ะ
โอเค
นี่ กรอบนอกนุ่มใน
อืม แล้วหวานเผือก เนาะอร่อยดีเนื้อปูผัดผงกะหรี่อันนี้เขาก็บอกว่าเด็ดเหมือนกันทานกับข้าวสวยร้อนๆตอนนี้เราไม่มีข้าวเราทานแล้วกัน
อืม ได้อ่ะคุณโอตักให้
ขอบคุณค่ะ อร่อยสมคำล่ำลือ
รสมาก
เนาะ
รวมมิตร หอยผัดพริกเผา
อืม
ทางด้านนู้นเลยค่ะคุณโอ
มา
อืม หืม ที่นี่เนี่ย เครื่องเขาอะเข้มข้นนะคุณ
อืม
เอามาหอยแล้วต่อหอยนี้แล้วกัน
อ่า
หอยเชลล์เผาค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นหมูผสมเข้าไปอีกเนาะ
ค่ะหอยเชลล์เผา
ขอบคุณค่ะ อืม สมกับเน้นทะเลเนาะ
น้ำจิ้มก็แซ่บ
อืม ดีมากเลยสตอผัดกุ้ง
ใช่แล้วค่ะ
อร่อยรสชาติจัดจ้านครบรสไม่เผ็ดจนเกินไป
อืม อืมมาเรามาเลือกเมนู happy กันดีกว่า
ถูก
หนึ่งสองสามเพลง
อะไรอ่ะ
ของเขาเนื้อปูผัดผงกะหรี
เออ เลือกไม่ถูกเหมือนกันระหว่างสองเมนูนี้นะ
่ โอ้โหยังไงก็ตามนะคุณผู้ชมขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับร้านหัวปลาช่องนนทรีจูเนียร์นะคะสาขาเมกะบางนายังไงก็แวะมาแล้วกันขอบอกว่าอร่อยมากค่ะ
งี้ตอนนี้เดี๋ยวเราขอชิมก่อนละกันนะมีภาษาอังกฤษดีๆรออยู่ใน
ค่ะ
English คิดดีค่ะ
ค่ะ
ช่วง English คิดดีสนับสนุนโดยปตท.สผ.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันสิรินาถ ถาวรรัตน์ค่ะ
ผมครูบีแพทริกถาวรรัตน์ครับ
วันนี้เราขอเสนอข้อคิดนะคะ ที่จะทำให้เรารักกันด้วยความจริงใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
Open rebuke is better than love carefully concealed.
ซึ่งแปลว่าว่ากันต่อหน้าก็ดีกว่ารักกันแบบลับๆค่ะ
Rebuke แปลว่าตำหนิหรือว่ากล่าวนะครับ R E B U K E rebuke rebuke ว่ากันต่อหน้าดีกว่ารักกันแบบลับๆ เป็นสิ่งที่เราควรทำครับ แต่ก็อาจจะทำได้ยาก เพราะคนส่วนใหญ่กลัวว่าถ้าตำหนิใครตรงๆ เขาคงโกรธและไม่รักเรา ก็เลยไม่กล้าพูดครับ
จริงค่ะ แต่อย่างไรก็ต้องพูดนะคะ เพราะความรักที่แท้จริงคือการกล้าว่ากล่าวตักเตือน เมื่อเห็นคนที่เรารักทำผิดค่ะ คนที่เกลียดเราเท่านั้นค่ะ ที่ปล่อยให้เราทำผิดโดยไม่ห้ามค่ะ
จะทำให้เรากล้าว่ากล่าวตักเตือนเมื่อเห็นคนที่เรารักทำผิด เราต้องคิดและทำดังนี้ครับ
รักแท้คือการไม่ยินดีเมื่อเห็นคนที่เรารักประพฤติผิดนะคะ Love does not rejoice in iniquities.
บาดแผลในใจเพราะเพื่อนที่สัตย์ซื่อตักเตือน ดีกว่าจูบของศัตรูที่หลอกลวงนะครับ Faithful are wounds of a friend, but the kisses of an enemy are deceitful.
คนชอบธรรมต้องดำเนินชีวิตอยู่ในความสัตย์ซื่อของตนค่ะ The righteous man walk in his integrity.
คนที่ตักเตือนด้วยวาจาหนักแน่น ก็มีค่ามากกว่าคนที่ประจบสอพลอนะครับ Correction is better than flattery. Open rebuke is better than love carefully concealed.
ว่ากันต่อหน้าก็ดีกว่ารักกันแบบลับๆค่ะ รักกันต้องกล้าตักเตือนกันนะคะ ส่งเสริมความดีเพื่อสังคมงดงาม โดยปตท.สผ.
Happy กันมาตลอดทั้งรายการหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะถูกใจกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะเมย์มีคำคมมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ เขาบอกกันนะคะว่าความสงบสุขเริ่มต้นด้วยรอยยิ้มค่ะ
โอ้โห เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะ ทุกวันนี้เนี่ยต้องยิ้มกันบ่อยๆนะคะ จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยได้ happy ค่ะ เอาละค่ะ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ทุกวันเสาร์ 8 นาฬิกาทางททบ 5 ค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Happy Morning ค่ะ
วันเสาร์ทำอะไร happy ที่สุดนะคะ อย่างแรกเลยชอบตื่นสายๆหน่อยนะคะ แล้วก็ไปทานอาหารอร่อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะดูหนังช้อปปิ้งอะไรแบบนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้า Happy Morning จะพาคุณผู้ชมไป happy กับอะไรบ้างนั้น ต้องติดตามนะคะ 8 นาฬิกาวันเสาร์ทางททบ 5 ค่ะ
สนับสนุนโดย มื้อเช้าเลือกได้ในแบบของคุณที่7-Eleven
ลากราส คลินิกผิวพรรณ สัดส่วนและศัลยกรรมความงาม
Home Pro Expo 16-25 พฤศจิกายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี AJ DVD Home Theater พระเอกตัวจริง เครื่องเล่นคาราโอเกะ AJ พระเอกตัวจริง กะทิถุงพลัสเซอร์ไรต์ตาชาวเกาะ เตาแก๊ส Lucky Flame ปัญหาผมร่วง ผมบาง ผมขาดร่วง ปรึกษาศูนย์การแพทย์ธนบุรี 024669955
ช่วง Happy Time นะคะ วันนี้เอาใจคนรักสวยรักงามนะคะ คุณ โทษเอางี้ดีกว่าคุณเมย์
ค่ะ
เราแนะนำกันเลยดีโอ้ยไม่ใช่โทษ
อ๋อ
เมย์ก่อนนะโทษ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 
อ๋อค่ะ ถ้าหากคุณต้องการทานอาหารเช้าเนี่ยนะ ให้นึกถึงเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งที่นี่นี่นะเขามีเมนูอาหารมื้อเช้า อ๋อบ้านเพื่อนเฉยๆไม่ใช่เพื่อนบ้าน อ๋อ หิวกันมากเลยเมื่อกี้รอไม่ไหว
หิวมากเลย
กลัวชวาปามกัดอันนี้
แต่ข้าวผัดอร่อยเนาะ มันแห้งดีชอบ